สวัสดีครับกัลยาณมิตรผู้เปรียบเสมือนขุนเขาที่ตระหง่านต้านพายุ และผู้สร้างรากฐานแห่งความมั่งคั่งทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ของการเปิดประตูฟ้า ไขรหัสลับแห่งจักรวาลต้อนรับเดือนแห่งความรักและความมั่งคั่ง เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 วันนี้ถึงคิวของพี่ใหญ่ผู้เคร่งขรึม ผู้ที่ถูกควบคุมด้วยอิทธิพลของพระเสาร์เทพเจ้าแห่งความอดทน ความเพียร และความทุกข์ระทมที่แปลเปลี่ยนเป็นความสำเร็จ นั่นคือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่มีลัคนาสถิตราศีมังกร และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับ พี่น้องชาวราศีมังกรครับ ขอให้ท่านวางภาระหนักอึ้งบนบ่าลงสักครู่ แล้วตั้งใจฟังสารจากฟากฟ้านี้ให้ดี เดือนกุมภาพันธ์ 2569 นี้ แม้จะเป็นเดือนแห่งความรัก แต่สำหรับชาวมังกร มันคือเดือนแห่งการเปลี่ยนผ่านสู่ขุมทรัพย์ ดาวอาทิตย์ ขุมพลังแห่งจักรวาล จะโคจรย้ายจากเรือนตนุ คือตัวตน เข้าสู่เรือนกดุมภะ คือการเงินในช่วงกลางเดือน ไปสมทบกับดาวศุกร์คือ 6 และดาวพุธคือ 4 นี่คือสัญญาณเตือนจากฟากฟ้าว่า หยาดเหงื่อที่ท่านเสียไปตลอดปีที่ผ่านมากำลังจะกลั่นตัวกลายเป็นทองคำแต่ท่านต้องระวังศัตรูในคราบมิตรที่จะเข้ามาฉกฉวยผลประโยชน์ในช่วงที่ท่านกำลังรุ่งโรจน์ ท่านจะรู้สึกเหนื่อยใจกับคนรอบข้าง ความรับผิดชอบจะยังคงหนักอึ้งเหมือนเดิมตามสไตล์ของดาวเสาร์แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือผลตอบแทน ท่านจะเริ่มมองเห็นเม็ดเงิน เห็นความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้น สัญชาตญาณนักลงทุนของท่านจะตื่นตัว ท่านจะมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม แต่ระวังอารมณ์ที่ตระหนี่ทีเหนียว หรือเครียดเกินเหตุ จะทำให้ท่านพลาดความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตไป มาเปิดดวงดูกันที่เรื่องการงานและภาระหน้าที่ เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ ชาวมังกรเตรียมตัวรับบท The Commander หรือผู้บัญชาการสูงสุดได้เลยครับ ดาวกัมมะของท่านได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์และดาวอังคาร เดือนนี้งานของท่านจะมีลักษณะงานเร่งด่วนที่มาพร้อมกับผลประโยชน์มหาศาล ท่านจะต้องเจรจาต่อรอง ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง โดยเฉพาะท่านที่ทำงานสายอสังหาริมทรัพย์ การก่อสร้าง การเกษตรแปรรูป และงานราชการระดับสูง ดวงท่านจะแข็งแกร่งดังหินผา โปรเจกต์ที่เคยติดขัดจะได้รับอนุมัติ ผู้ใหญ่จะเปิดทางสะดวกให้ท่าน แต่เว้นเสียงให้ดูน่าเกรงขาม ระวังลูกน้องบริวารสร้างปัญหา ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความโดดเดี่ยว เดือนนี้ท่านอาจจะต้องเหนื่อยกับการตามเช็ดตามล้างงานที่ลูกน้องทำพลาด หรือเจอลูกน้องปีนเกลียว ไม่เชื่อฟังคำสั่ง ขอให้ท่านใช้พระเดชควบคู่กับพระคุณ อย่าใช้อารมณ์เกรี้ยวกราด แต่ให้ใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว แล้วท่านจะคุมสถานการณ์ได้อยู่หมัด ต่อกันที่เรื่องปากท้อง การเงินและโชคลาภ เรื่องเงินของชาวมังกรในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นี้ ผมขอนิยามสั้นๆว่า กระเป๋าตุง แต่รั่วเพราะคนอื่น เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนการเงิน แสงสว่างส่องไปที่กระเป๋าสตางค์ รายรับของท่านจะพุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากการขายที่ดิน ค่านายหน้า เงินปันผลล้าหลัง หรือโบนัสล้าหลัง ท่านจะมีความสุขกับการเห็นตัวเลขในบัญชีเพิ่มขึ้น แต่จุดตายของท่านในเดือนนี้คือ ญาติพี่น้องและสังคมจอมปลอม จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ ขอยืมเงิน หรือชวนท่านไปเลี้ยงฉลอง ชาวมังกรแม้จะขี้เหนียว แต่กับคนในครอบครัว ท่านทุ่มไม่อั้น ระวังจะถูกเอาเปรียบจากความกตัญญูของท่านเอง คำเตือนครับ ห้ามเซ็นค้ำประกันสัญญาการเงินให้ใครในเดือนนี้เด็ดขาด แม้จะเป็นญาติสนิท เพราะดวงดาวบอกว่าหนี้สูญ 100% สำหรับนักเสี่ยงโชคและนักคำนวณ ฟังทางนี้ครับ ชาวมังกรปกติไม่เชื่อเรื่องดวง ท่านเชื่อในการกระทำ แต่เดือนนี้ดวงเป็นใจ โชคลาภของท่านมาจากของเก่าและผู้สูงอายุ ดาวเสาร์คือตัวแทนของความเก่าแก่ ตัวเลขนำโชคจะซ่อนอยู่ในพ.ศ.เกิดของปู่ย่าตายาย เลขที่บ้านเก่าที่ท่านเคยอยู่ หรือเลขโฉนดที่ดินที่ท่านถือครอง หากท่านฝันเห็นคนแก่ พระสงฆ์ชรา หรือซากปรักระฆังโบราณสถาน นั่นคือนิมิตหมายแห่งขุมทรัพย์ เลขมงคลสำหรับชาวมังกรเดือนนี้คือ 7 8 1 และ 4 ทิศทางรับทรัพย์คือทิศใต้ เวลาจะเจรจาธุรกิจหรือซื้อสลากให้หันหน้าไปทางทิศนี้ พลังงานธาตุดินและไฟจะหนุนนำท่าน เรื่องของหัวใจครับ ความรักและความสัมพันธ์ ความรักของชาวมังกรในเดือนแห่งความรัก เปรียบเสมือนความรักของผู้ใหญ่ที่มั่นคง คนมีคู่ระวังความเย็นชาแช่แข็งความสัมพันธ์ โดยอิทธิพลของดาวเสาร์ท่านมักจะแสดงออกไม่เก่ง ปากหนัก รักนะ แต่ไม่แสดงออก เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนวาเลนไทน์แฟนท่านอาจจะคาดหวังความโรแมนติก แต่ท่านกลับมุ่งมั่นทำงานหาเงิน ระวังแฟนจะน้อยใจจนกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ทางแก้คือไม่ต้องพูดเยอะ แต่ให้ซื้อของมีค่าให้แทน ทองคำเครื่องประดับ หรือของที่ใช้ประโยชน์ได้จริง ชาวมังกรสายเปย์อยู่แล้ว ใช้เงินแก้ปัญหาความโรแมนติกได้ครับ ส่วนคนโสด เตรียมตัวพบรักกับคนที่มีวุฒิภาวะสูง หรือหัวหน้างาน ท่านมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่แก่กว่า หรือมีตำแหน่งสูงกว่า เขาหรือเธอคนนี้จะเข้ามาในรูปแบบของผู้ให้คำปรึกษา หรือคนที่ทำงานร่วมกัน ความรักครั้งนี้จะไม่หวือหวา แต่จะเป็นความรักที่มองไกลไปถึงอนาคต การสร้างครอบครัว และความมั่นคงทางการเงิน ถ้าท่านชอบคนสไตล์ป๋าหรือแม่บุญทุ่ม เดือนนี้มีลุ้นครับ มาถึงจุดที่ต้องระวังที่สุด คือสุขภาพและเคราะห์กรรม ตามหลักโหราศาสตร์ ราศีมังกรครองอวัยวะส่วนกระดูก หัวเข่า ฟัน และผิวหนัง เดือนกุมภาพันธ์ 2569 นี้ ดาวบาปพระเคราะห์ยังส่งผลให้ระวังอาการปวดเข่าเรื้อรัง ข้อเสื่อม ฟันผุแตกหัก และโรคผิวหนังแห้งคัน ชาวมังกรเป็นพวกทนทายาดะ เจ็บไม่ค่อยบอกใคร ระวังโรคที่สะสมมานานจะระเบิดออกมาในเดือนนี้ โดยเฉพาะเรื่องกระดูกสันหลังและหมอนรองกระดูก และระวังอุบัติเหตุจากการตกจากที่สูง เปลี่ยนหลอดไฟ ปีนบันได หรือเดินลงบันได ก้าวพลาดนิดเดียวเจ็บยาวนะครับ ในมุมของเจ้ากรรมนายเวรครับ เดือนนี้เจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับบรรพบุรุษและที่ดินกำลังมีกำลัง ใครที่เคยละเลยการไหว้บรรพบุรุษ ปล่อยบ้านช่องรกร้าง หรือมีข้อพิพาทเรื่องที่ดินมรดก ท่านอาจจะรู้สึกหนักบ่า ปวดหลังไม่หาย หรือฝันเห็นญาติผู้ล่วงลับมาหาด้วยใบหน้าเศร้าหมอง นี่คือสัญญาณเตือนให้ท่านกลับไปดูแลรากเหง้า วิธีแก้เคล็ดคือ ให้ท่านจัดสังฆทานชุดใหญ่ อุทิศให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ ทำความสะอาดหิ้งพระและศาลพระภูมิเจ้าที่ในบ้าน และถ้ามีโอกาสให้ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด หรือบริจาคอิฐหินปูนทราย อานิสงส์นี้จะช่วยเสริมความมั่นคงดุจภูเขา แนวทางการเสริมดวงชะตารับเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เพื่อให้ชาวราศีมังกร ยืนหยัดอย่างสง่างามและร่ำรวย ผมมีเคล็ดลับมูเตลูมาฝากครับ การไหว้พระ เดือนนี้แนะนำให้ไปกราบสักการะพระพุทธรูปปางนาคปรก หรือศาลหลักเมือง ขอพรเรื่องความมั่นคงในหน้าที่การงาน และขอให้ชนะศัตรูหมู่มาร การทำบุญครับ เดือนนี้เน้นทำบุญกับคนชราและผู้พิการครับ บริจาคไม้เท้า รถเข็น หรือแพมเพิร์สผู้ใหญ่ เพราะดาวเสาร์คือตัวแทนของความชราภาพ การดูแลคนแก่จะช่วยสะเดาะเคราะห์ดาวเสาร์ให้เบาบางลงครับ สีมงคล สีที่ถูกโฉลกกับท่านในเดือนนี้คือ สีม่วงเปลือกมังคุด สีดำสนิท และสีแดงเลือดหมู ใส่เสื้อผ้าโทนนี้ไปเจรจาการค้า หรือไปทวงหนี้ จะช่วยเพิ่มพลังอำนาจและบารมีให้คนเกรงขามครับ ท่านผู้ฟังชาวราศีมังกรที่เคารพรักทุกท่านครับ สิ่งที่ผมได้พยากรณ์ไปทั้งหมดนี้ คือลายแทงขุมทรัพย์จากฟากฟ้าที่ส่งตรงถึงท่านในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 มันคือบทพิสูจน์ของคนจริง ว่าท่านจะสามารถแบกรับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้หรือไม่ แต่อยากให้ท่านจดจำสัจธรรมข้อนี้ไว้ว่า ยิ่งสูง ยิ่งหนาว และภูเขาที่ชันย่อมปีนยากเสมอ โหราศาสตร์เป็นเพียงแผนที่ที่บอกเส้นทาง แต่คนที่จะก้าวเท้าเดินขึ้นไปสู่ยอดเขาแห่งความสำเร็จ คือตัวท่านเอง คำทำนายนี้มีไว้เพื่อเตือนสติให้ท่านไม่ประมาท หากดวงบอกว่าเหนื่อย ขอให้รู้ว่าความเหนื่อยนั้นจะคุ้มค่า หากดวงบอกว่ารวย ขอให้ท่านรู้จักเก็บออมและแบ่งปัน จงใช้ความอดทนอันเป็นเลิศของชาวมังกร ฝ่าฟันทุกอุปสรรค และเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม ความเพียรพยายามไม่เคยทรยศใคร ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ชาวราศีมังกรทุกท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรงดั่งหินผา มีจิตใจที่แกร่งดั่งเพชร และมีความมั่งคั่งร่ำรวยถาวร ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการติดตามรหัสลับจากฟากฟ้า และแนวทางการสร้างชีวิตให้ยิ่งใหญ่ตามหลักโหราศาสตร์อย่างต่อเนื่อง โปรดกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการทราบถึงรหัสลับดวงดาวในครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ